พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ 29 มีนาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณโอไลยา มูยิวาเบนราฟเขตเมืองหลวงอาบูจา ไนจีเรีย ในหัวข้อเรื่อง หายแต่เจอแล้ว อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่ 15 ข้อ 3 ถึง 7 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 18 ข้อ 12 ท่านทั้งหลายคิดเห็นอย่างไร ถ้าผู้หนึ่งมีแกะอยู่100 ตัว ตัวหนึ่งหลงหายไปจากฝูง ผู้นั้นจะไม่ละแกะ 99 ตัวไว้บนภูเขา แล้วไปเที่ยวหาตัวที่หายนั้นหรือ คุณโอลยา มูยิวาเบนราฟเป็นพยานว่า
งานของพวกเราอย่างหนึ่งในโรงเรียนมัธยม คือการรับเรื่องสิ่งของที่สูญหายในโรงเรียน เช่น ปากกา ไม้บรรทัด ดินสอ เมื่อใดก็ตามที่พบของที่หายไป หัวหน้าชั้นจะยืนที่หน้าชั้นเรียน และตะโกนว่า หายแต่เจอแล้ว การประกาศทำให้เจ้าของสามารถระบุและเรียกคืนสิ่งของที่สูญหายได้ ด้วยแรงบันดาลใจจากรางวัลที่มอบให้กับผู้หาของพบ ทุกคนจึงมีส่วนร่วมในการค้นหา อะไรก็ตามที่หายไปในโรงเรียน จะต้องถูกหาจนพบอย่างแน่นอน สำหรับข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ พระเยซูทรงเล่าคำอุปมาเรื่องแกะหาย ซึ่งคนเลี้ยงแกะออกไปตามหาแกะหาย และทรงตรัสว่า เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ในฐานะคริสเตียน เราไม่ควรสิ้นหวัง เพราะใครก็ตามที่ละทิ้งความเชื่อ ผู้เลี้ยงที่ดีสามารถค้นหาแกะตัวใดก็ได้ที่หลงหายไป เพราะพระเยซูตรัสว่า เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะนั้น แกะนั้นจะไม่พินาศเลย และจะไม่มีผู้ใดแย่งชิงแกะเหล่านั้นไปจากมือของเราได้ เราสามารถวางใจให้พระผู้เลี้ยงนำแกะที่หลงทางกลับบ้านได้ หายแต่เจอแล้ว คือคำที่พระองค์จะทรงตรัสกับทุกคน และใครก็ตามที่เราคิดว่าหลงหายไป จะได้รับการฟื้นฟูกลับสู่โรงเลี้ยงด้วยความรัก ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อหลงหายไป พระเยซูทรงนำข้าพเจ้ากลับบ้าน และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่สูญเสียสิ่งที่มีค่าไป ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณที่ทรงดูแลข้าพระองค์ทั้งหลายแต่ละคน เหมือนผู้เลี้ยงแกะดูแลแกะแต่ละตัวในฝูง ไม่ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะพเนจรไปไกลเพียงใด พระองค์ยังทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายกลับบ้านเสมอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ